หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามารับชมเหรียญที่ชื่อว่า Aster นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่สิบสอง สะกดว่า A S T E R นะครับ ตัวนี้มีในฝั่งของ Binance Alpha นะครับ รวมถึงออยู่ในตัวของ Binance ด้วยนะครับ Binance เป็นฝั่ง Future Perpetual นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเทรดได้ เข้าไปซื้อได้นะครับ ในตระกูลของ Alpha นะครับ รายชื่อ Binance Alpha ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า นะ มาตอนที่เข้า Binance ในฝั่ง Future เนี่ย ก็ขึ้นมาจาก ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ถูก โฟโม ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเหรียญตัวเนี้ยอยู่ในโปรเจกต์ที่เป็น เด็กซ์ นะครับ ของ ของ Binance นะครับ ซึ่ง เด็กซ์ เนี่ย มันก็จะสามารถที่จะเอาไปเทรดนะครับ ทั้งตัวหุ้นได้ อย่างใครจะซื้อหุ้น Tesla นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเทรดใน เด็กซ์ ตัวนี้ได้ คือ เด็กซ์ เนี่ย ตอนนี้เปิดกว้างมากแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยได้แต่ในฝั่งของคริปโตนะครับ เดี๋ยวนี้ในฝั่งของ NASDAQ นะครับ รวมถึงตัวของหุ้น Google Meta เนี่ย สามารถเทรดได้บน S Aster เลยนะครับ รวมถึง Aster เนี่ย support บี เอ็น บี โดยตรงนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะตั้งตัวว่าเป็น Multi Chain แต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับ ซี ซี นะครับ แล้วก็เหรียญนี้ถูก โฟโม ไม่ใช่แค่ ซี ซี อย่างเดียว แซมแบงค์แมนฟรีนะครับ แล้วก็คนอื่นๆที่ดังในโลกคริปโต ก็มีหลายคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อไว้เหมือนกันนะนะครับ ผมมีแค่ประมาณสักร้อยดอลลาร์เองนะ ก็ถือว่ายังมีไม่เยอะ ไม่ใช่ร้อยดอลลาร์ร้อยเหรียญนะครับ ถือว่ายังมีไม่เยอะก็คือ ผมซื้อได้ประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าดอลลาร์เนี่ย ได้แค่ร้อยเหรียญเองมันโอ้โหมันขึ้นมาสูงนะครับ แล้วมันไปไกลมากๆ มีคนโฟโมนะว่าตัวเนี้ยจะถึงประมาณหนึ่งร้อยดอลเลยนะครับ ซึ่งเราต้องมาดูเรื่องของอุปทานกันว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน Market Cap อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านนะครับ แล้วก็ Volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้าน หนึ่งจุดหนึ่งแปด พันล้านนะครับ ก็ Market Cap ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วแถมอยู่อันดับที่ สี่สิบสอง ด้วย ฉะนั้นต้องรีบสะสมไว้นะครับ มีไว้สักพันหรือหมื่นดอลก็หมื่นเหรียญก็โอเคนะ อ่า เรื่องของตัวนี้นะครับ ก็ อ่าเขาบอกว่าเป็น DEX Coin เนาะ อ่า Decentralized Exchange DEX Token เป็นเว็บสามเป็น DApp นะครับ มาจาก วาย ซี Lab Portfolio ก็ วาย ซี Lab ก็อยู่ในบริษัทในเครือของ Binance นะครับ เป็น Lab ของ Binance หลักๆน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องกระดาน ตัวนี้มี DEX ของตัวเองชื่อ Aster นะ ก็สามารถเข้าไปเทรดได้ Pancake Swap Bybit Uniswap ก็มี Gate MEXC KuCoin เอส ที เอ็กซ์ Binance Alpha นะครับ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยยังไม่เข้า ตอนนี้เขากำลังลุ้นนะครับว่าตัวนี้จะเข้าในฝั่งของ Binance ที่เป็นฝั่งของ Spot ให้ได้ ต่อมานะครับ เรามาดู บี เอส ซี Scan เพราะตัวนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ Binance โดยตรงนะครับ คือ Binance เนี่ยรับจัดจัดเต็มเลยว่าเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้ Supply นะครับ ประมาณ แปดพัน แปดพัน ล้านนะครับ Total Supply แล้วก็ Holder ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โหถือว่าเยอะนะ Total Transfer ประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านนะครับ ก็เห็นทั้ง Holder ทั้ง Total Transfer เนี่ยก็ถือว่าเยอะเลยคือมีแรงเทรดอย่างคับคั่งนะ คือซื้อไปไม่เสียใจได้นะครับ เสียใจตรงที่ว่าไม่ได้ซื้อในราคาเริ่มต้นนะ ก็แค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของ X ในส่วนของ X นะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาดูผู้ติดตาม ผู้ติดตามนะครับ ก็อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ผู้ติดตามนะครับ เกิดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมนะ แล้วก็ที่อยู่ก็เป็น Universe นะ นะครับ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มีร้านแอป ดาวน์โหลดแอปนะครับ เพื่อจะซื้อเหรียญนะ ซื้อแล้วก็น่าจะมีการต่อพวก Connect พวก Wallet ต่างๆนะครับ ใครใช้ค่ายไหนก็ ก็ต้องลองดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ฝั่งฝั่งของอเมริกาโดยตรงยกเว้น อยู่ดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย จะให้การสนับสนุนจาก Binance เนี่ยเป็นรูปกระทำโดยตรงนะครับ มีการออกข่าวนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่าทรัมป์เนี่ยจะเอา ซีซี เนี่ยมาเป็นที่ปรึกษานะครับ รวมถึง อ่าจะรับพวกแพลตฟอร์ม Binance เนี่ยเข้ามาเป็นสารระบบของอเมริกาด้วยนะที่ผมฟังจากตรงนี้นะครับ เราก็น่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับ Kraken Coinbase อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นตัวตึงหลักของอเมริกาอยู่แล้วนะ อ่าตัวนี้นะครับก็ มี partner อย่าง Canel Venus นะครับ Yieldness PancakeSwap อะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดใครจะต่อ Wallet เนี่ยนะครับใน Aster เนี่ย อาจจะต้องใช้ Wallet ที่เป็นค่ายของ ของ Binance นะครับ มันก็จะตรงกว่า ก็ Bitget จริงๆก็ได้นะครับ ก็ใครอยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้ ไปดาวน์โหลดแอปได้นะครับ เพราะตัวนี้ ก็ ถ้าเกิดพูดก็คือมันเป็น มันเป็นอ่า DEX ตัวหนึ่งนะครับ ที่ ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นพวกหุ้นตัวใหญ่ๆนะดูผมดูจากตรงนี้นะ นะครับ ดูจากตัวของ อ่าที่เขาให้เทรดนะครับ อย่างพวก Apple Meta Amazon นะครับ คือกลุ่มเนี่ย เล่นนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ ของ NASDAQ นะครับ ของตลาดหุ้นด้วย เนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็ดูแล้วกันนะครับว่า อ่า ทาง Binance เนี่ยเขาจะทำแบบเดียวกับตัวของ ตัวของนั่นหรือเปล่านะครับ ตัวของ Solana นะครับ ที่มี DEX อย่าง Pump dot fun ก็จะเป็นพวกมีมนะครับ แล้วก็ ตัวของ Jupiter เนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่มีโปรเจกต์มีเม็ดเงินใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ Raydium เนี่ยจะเป็นเหรียญต้นน้ำที่ ทั่วไปนะครับ ที่จะมีโปรเจกต์เขาก็แยกอย่างนี้ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เขาบอกว่า total trading volume อ่ะประมาณ หนึ่งพัน ล้านเลยนะครับ user สามล้าน สองร้อย หกสิบเอ็ด ล้านเป็น open interest นะครับ ที วี แอล อยู่ที่ หนึ่งพัน ล้าน แล้วก็แซมบูที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะ รายละเอียดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์ ถ้าเกิดจะให้คะแนนเนี่ย ผมขอให้สิบเลยนะครับ คือเหมาะทั้ง วี ไอ และเหมาะทั้งฝั่งของ อ่าเทรดสั้นนะครับ หรือว่าเทรดแบบ ลากไส้นะครับคือเป็นพวกเทรดเร็วนะครับ เป็นเทรดเดอร์ ตัวนี้ก็เหมาะนะ ดูทั้งการซื้อขายรายยี่สิบสี่ชั่วโมง Market Cap สูงพอสมควรเลย โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ฝากที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ Aster นะครับ ก็น่าจะมีกลุ่มของ Binance นะครับ เราก็มีเหรียญจักรวาล Binance เราก็ท่านใดสนใจสำหรับ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำก็สามารถที่จะ สมัครได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เราก็ฝากสำหรับกระดาน เม็กซี่ นะครับ ก็เป็นกระดานสำหรับเหรียญต้นน้ำโดยเฉพาะเลย ติดสิบอันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็ อ่า ค่าธรรมเนียมค่าแก๊สเนี่ยฝั่ง spot ฟรี ฝั่ง future เนี่ยถูกมากๆ ผมลองใช้กับแพลตฟอร์มอื่นอย่าง Binance อย่าง Gate อย่าง Bitget อะไรพวกนี้นะครับ เอ็กซ์ ค่อนข้างเสถียรนะ เสถียรกว่า Bitget อีกนะ ที่ผมเคยลองใช้มา ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ฝากสำหรับเสื้อช่องด้วยละกัน เราก็มีเสื้อเสื้อช่องอยู่นะ ถ้าสนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Aster จะ go to the moon ไปกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ